อันนี้เห็ดอะไรคะ มันขึ้นที่ต้นเมเออต้นสนค่ะอันเนี้ย แล้วก็ตรงนู้นจะมีเห็ดสีเหลืองๆอันเนี้ยค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะนี่ สีเหลืองตรงเนี้ยเนี่ย เป็นเห็ดอะไรคะเพื่อนๆเจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้ค่ะแบบนี้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆนี่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้อีกสองค่ะเพื่อนๆมันคือเห็ดอะไรเอ่ย กันค่ะเพื่อนๆแต่ว่ามันบานแล้วเนาะเนี่ยน้าหมีให้ดูใกล้ๆมาเดินเล่นนะคะนี่เจอเห็ดเพียบเลย หนีอีกแล้วค่ะเพื่อนๆอันนี้เห็ดอะไรคะพี่น้องนี่ น้าหมีฆ่ามันแล้ว เพื่อนๆคะเจอเห็ดแล้วก็เจอกระต่ายน้อยด้วยค่ะเนี่ยเนี่ย ลูกกระต่ายนะคะน่ารักมากเลย โอ้ เพื่อนๆเจอสีชมพูด้วยค่ะนี่ อันนี้เป็นพิษใช่ไหมเอ่ย เจออีกแล้วค่ะเนี่ยสีเหลืองตัวเนี้ยเป็นเห็ดอะไรคะ มีอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้มันเห็ดอะไรคะเพื่อนๆน้ำหมีเจอเยอะนะไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย เยอะมากเลยแต่ว่ามันมันแก่แล้วมันก็เน่าไงน้ำหมีก็เลยไม่ได้ถ่ายอันนี้มาเจอที่ยังสมบูรณ์เนาะแต่มันบานแล้วเนี่ย ใต้ต้น เมเปิลอะค่ะเนี่ย นี้ล่ะคะนี่อยู่ใต้ต้นเมเปิล เนี่ย นี้ล่ะคะเพื่อนๆมันเยอะมากเลยนะตรงเนี้ยอันนี้ล่ะคะเพื่อนๆมันใหญ่มากเลยอุ๊ยน้ำหมี อันนี้ไม่น่าจะกินได้เนาะสีเหลืองนี่น่าจะเป็นพิษอะใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย ต้นยักษ์อะ มีสองต้นนะเพื่อนๆนี่นี่อีก อืมเนี่ย เนี่ยค่ะ อีกค่ะเพื่อนๆมันอยู่ข้างใต้ใบไม้เนาะเยอะแยะไปหมดเลยอะที่สวนเนี้ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยนี่เนี่ยใหญ่ด้วย กับไอ้สีน้ำตาลมันจะชอบอยู่รวมกันเนาะเวลามันมันเจออะ นี้ล่ะคะเพื่อนๆนี่มันใหญ่กว่าเท่าหน้าน้ำหมีเลยนะนี่อันเนี้ยกินไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยใหญ่มากเลยโอ้ย เนี่ยค่ะ อันนี้ล่ะคะนี่ อันนี้ไม่น่ากินได้เนอะเพราะว่ามัน ข้างในมันเป็นแบบนี้ เนี่ย โอ้โห ตอนนี้มาเดินในป่าต้นสนนะคะดูดิจะมีเห็ดไหม อันนี้ค่ะเพื่อนๆเห็ดอะไรอ่ะ โชว์เฉยๆนะ เขาซ่อนตัวอยู่ตรงนี้ จะซ่อนแบบนี้เยอะเลยค่ะค่ะเพื่อนๆตรงนี้เป็นดงเลยค่ะ แต่มันซ่อนอยู่นะมันมันแก่แล้วอะเนี่ย เนี่ยค่ะมันตาย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้มีเห็ดอันนี้นะคะแต่มันบานแล้ว เดินมาแล้วนะคะประมาณ โอ้แถวนี้มีเยอะมากนะนี่มันอยู่ในดินเดี๋ยวก่อนนะมีขุดก่อนนี่อันนี้มันก็บานแล้วเนาะ เนี่ย บานแล้วค่ะ หมกอยู่ในดินค่ะแต่ว่ามันบานแล้วเนาะ นี่ค่ะ แบบเนี้ยเป็นเห็ดที่เป็นพิษใช่ป่ะนี่ค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เป็นดงเลยค่ะพี่น้อง น้ำหมีขี้เกียจขุดในใบไม้นะ เนี่ย เป็นพิษใช่ไหมแบบเนี้ยเนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะมันเป็นอย่างนี้พี่น้อง ดูดิอวบมากเลยอะ เนี่ยอันเนี้ยขอดึงหน่อย เนี่ยอวบมากเลยเพื่อนเพื่อน เพื่อนอันนี้มันแก่แล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ big big super big เลยอะเนี่ย น้ำหมีเก็บมันไว้ที่เดิมเนาะ เพื่อน เนี่ย อวบมากเลยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยกินได้ไหมอ่ะอยากเก็บไปมากเลยเนี่ย นู่นดูดิดูดิเขาตัดหญ้าแล้วมันออกมาน่ะ นี่หัวหน้าเลยค่ะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.